Big Boss
กับ Baby อึน
Baby อึน
อ๋อ Daddy Boss 2แล้วใช่ไหม
ใช่เป็น It's Magenta Collection 2 แล้วนะครับผม
อ่า นี่รู้สึกดีใจมากเลยที่ได้มาไลฟ์วันเนี้ย
เอ้ยจริงวะเนี่ย
จริง
น่ารักปะน่ารักปะอยากรู้
หมายถึงเสื้อ
หมายถึงผมเอ้ย
เอ้ยเอาแล้วไปได้เพราะวันนี้ตัดผมกับทำสีผมใหม่
บ้านะ เอ้ยน่ารักไหม
เอ้ ยหมายถึงเสื้อเหรอ
ใช่ ชอบ It's Magenta หรือชอบ CEO ครับเอ้ย
เอ้ยก็ต้องชอบทั้งมาเจนต้าและซีโอหรือเปล่าเพราะน่ารักทั้งคู่เลยอ่ะนี่แหม เฟรมแคบไปหน่อยอ้าวแคบไปละ ครับ เห็นฮะ รู้สึกว่า
เราตัวติดกันมาก
กลัวทับไมค์ ตัวติดกันมาก
คนถามว่าบอสชอบโนอึนผมดำมากกว่าหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ใช่ชอบโนอึนผมดำมากกว่าครับผม
ชอบผมยาวหรือผมสั้น
ผมสั้นฮะ
หรือผมครับ <laughs> อุ้ยตีมึนเลย
ตีมือเลย